นิทานเรื่อง ความฝันของน้องก้อง ณดินแดนบนท้องฟ้า น้องก้องค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก็ต้องตกใจ เพราะเห็นตัวเองอยู่ในชุดอวกาศ นี่เราเป็นมนุษย์อวกาศหรือนี่ ลอยได้ด้วย น้องก้องมองไปรอบๆตัว ก็พบกับก้อนรูปวงรี ขนาดใหญ่ มีแสงไฟสว่างอยู่ตรงปลายทางที่ลอยอยู่ข้างหน้า เอ๊ะ นั่นอะไรนะ ใหญ่จังเลย ลอยได้ด้วย น้องก้องลอยเข้าไปดูใกล้ๆ ก็รู้ทันทีว่าเป็นยานอวกาศ น้องก้องคิดทันทีว่าที่ขึ้นมาที่นี่ได้เพราะยานอวกาศลำนี้นี่เอง ขณะที่น้องก้องลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง น้องก้องก็รู้สึกตัวว่ามีอะไรบางอย่างดูดตัวน้องก้องอย่างแรง น้องก้องพยายามฝืนตัวเองไม่ให้ลอยไปตามแรงดึงดูด พอหลุดจากแรงดึงดูดได้ น้องก้องหันไปมอง ก็พบกับก้อนกลมก้อนใหญ่ โอ้โห นี่คือโลกนี่นา ใหญ่จังเลย เป็นโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้นี่เอง จากนั้นน้องก้องมองเลยขึ้นไป ที่อยู่สูงกว่าโลก น้องก้องตกใจ เพราะเห็นแสงสว่างจ้าออกมาจากก้อนกลมๆ ที่ใหญ่กว่าโลก น้องก้องมองอย่างสงสัย และรู้ในทันทีว่าคือดวงอาทิตย์ โอ้โห ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่จังเลย ทำไมเรารู้สึกร้อนจังเลย น้องก้องรีบลอยออกห่างจากแสงนั่นทันที ขณะที่น้องก้องกำลังลอยไปที่ยานอวกาศด้วยความเหนื่อยล้า ทันใดนั้นเอง น้องก้องก็เบิกตาโพลงด้วยความตื่นเต้น น้องก้องเห็นแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า มีดาวเต็มไปหมดเลย นั่นดาวตกนี่นา สวยจังเลย น้องก้องหายเหนื่อยทันที แต่ในขณะนั้น น้องก้องก็เห็นแสงสีเหลืองนวลมาจากบนหัวของน้องก้อง น้องก้องแหงนมองขึ้นไป และร้องด้วยความดีใจ โอ้โห ดวงจันทร์สีเหลืองนวล สวยจังเลย แสดงว่านี่เป็นกลางคืน แล้วนี่เรารีบกลับบ้านดีกว่า น้องก้องพูดจบ ก็รีบลอยไปที่ยานอวกาศทันที ขณะที่น้องก้องกำลังจะขึ้นยานอวกาศ น้องก้องก็ได้ยินเสียงเรียก น้องก้อง น้องก้อง ตื่นได้แล้วลูก นี่สายแล้วนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะคะ น้องก้องตกใจตื่น พร้อมกับพูดว่า นี่เราฝันไปเหรอ เหมือนจริงมากเลย น้องก้องมองหน้าคุณแม่ และเล่าความฝันให้คุณแม่ฟังด้วยความตื่นเต้น และน้องก้องคิดว่าจะไปเล่าความฝันให้คุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียนฟังด้วย